สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษนะครับพอดีว่าตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับจะมีการประชุม FED นะครับเป็นการประชุมฉุกเฉินนะครับเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้านะครับซึ่งจะทำให้ราคาของ บิดคอยน์ นะครับผันผวนมากๆนะครับแล้วที่น่าจะผันผวนไปหนักกว่านั้นนะครับคือ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับซึ่งตอนเนี้ยนะครับคลิปเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับจับตามองราคาบิดคอยน์ให้ดีนะครับเพราะว่าสี่ทุ่มครึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ได้นะครับอย่างถ้าเกิดว่าเรามาดูเซ็ตนะครับหุ้นไทยเนาะเราก็จะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยเขาไหลตกลงมาอย่างเยอะเลยนะครับยี่สิบจุดนะเกิดความ panic นะครับจากการจัดประชุมฉุกเฉินของ FED เนี่ยนะครับเรื่องการทบทวนขึ้นดอกเบี้ยเนาะชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะรู้กันแล้วเนาะแต่ทีนี้นะครับท้ายคลิปเนี่ยผมอยากจะเสริมให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับว่าคือแน่นอนครับถ้าเกิดว่าดอลลาร์แข็งเนี่ยมันเป็นผลดีนะครับกับคนชาวสหรัฐอเมริกานะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นผลไม่ดีกับคนประเทศอื่นๆเนาะเพราะว่าประเทศที่เขาติดหนี้เนี่ยส่วนมากเขาก็จ่ายหนี้กันด้วยดอลลาร์ถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยพอดอลลาร์นะครับจากหนึ่งบาทเท่ากับสามสิบหกอย่างเงี้ยมันกลายเป็นสามสิบแปดอย่างเงี้ยครับก็แปลว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะครับที่เขาไปกู้ยืมมาเนี่ยเขาก็จะมีหนี้เพิ่มขึ้นบางคนก็อาจจะคิดว่าการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยครับมันดีกับสหรัฐมากนะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับเพราะเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าราคาน้ำมันนะครับหรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยเช่นโลหะไม้นะครับมักจะซื้อขายกันด้วยสกุลเงินดอลลาร์ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อสกุลเงินดอลลาร์นะครับแข็งขึ้นก็จะทำให้สินค้าเหล่านั้นนะครับมีราคาแพงขึ้นด้วยและเมื่อราคาหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยแพงขึ้นถูกไหมครับมันก็จะส่งผลให้อะไรครับทำให้ผู้บริโภคนะครับต้องซื้อของในราคาแพงขึ้นแล้วมันก็จะยิ่งส่งผลให้อะไรครับส่งผลให้ก่อเกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นทั่วโลกเลยนะครับแต่จะยกเว้นแค่ชาวสหรัฐนะครับแต่ว่าข้อเสียของชาวสหรัฐก็มีเช่นกันคือจะทำให้เกิดการขาดดุลการค้ามากขึ้นบางคนอาจจะงงว่าขาดดุลการค้าคืออะไรเนาะมันก็คือการที่ประเทศอื่นๆนะครับจะซื้อของจากสหรัฐเนี่ยน้อยลงนะครับหรือว่าลดลงนั่นเองนะครับดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นแล้วจะทำให้สินค้าดูมีราคาแพงขึ้นเหมือนกันนะครับคนที่เขาซื้อของจากสหรัฐเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากซื้อนะครับเพราะว่ามันแพงขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียด้วยซึ่งถ้า FED จะขึ้นดอกเบี้ยหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทบทวนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาต้องชั่งน้ำหนักแล้วล่ะว่าเขาจะเอายังไงนะครับถ้าเขาตัดสินใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่านี้นะครับแปลว่าเขาอยากแก้ปัญหาเงินเฟ้อมากกว่าแต่ถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยไปอีกเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันก็จะเกิด Impact ไปเรื่อยๆนะครับประเทศอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบด้วยแล้วผมว่ามันก็จะเป็นการก่อเกิดปัญหาคลื่นลูกใหม่นะครับที่อาจจะเป็นคลื่นสึนามิเข้ามาก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมรีบตัดแล้วผมรีบลงให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่สมัครใต้ลิงก์นี้นะครับก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับในการซื้อ spot หรือว่า future นะครับตลอดชีวิตทุกไม้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่สมัคร OKX เนี่ยนะครับสามารถเทรด future ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เลยนะครับโดยไม่ต้องรอเลยนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.